สำหรับการพิสูจน์เอกลักษณ์ของยาครับเป็นการที่เราจะระบุว่าผลิตภัณฑ์ยาเม็ดนะครับของเราที่ได้รับมาตอนที่เรามีการใช้ยาครับคือตัวยาสำคัญอะไร ตรงนี้มันจะมีความสำคัญตรงที่ว่าเวลาที่ ผู้ป่วยนะครับได้รับปัญหานะครับจากการใช้ยาอย่างเช่นอาจจะมีอาการข้างเคียงจากการใช้ยาหรืออาการแพ้ยาเนี่ยหากผู้ป่วยทราบว่าเขาได้รับยาอะไรนะครับเวลาไปหาคุณหมอหรือไปพบเภสัชกรนะครับที่อยู่ตามสถานพยาบาลหรือร้านยาอย่างเงี้ยครับ เวลาเราแจ้งข้อมูลได้ครบถ้วนนะครับก็จะทำให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับสามารถตัดสินได้ว่าควรจะต้องบริหารจัดการยาให้ผู้ป่วยนะครับที่เพื่อรักษาอาการตรงนี้อย่างไร สำหรับโปรแกรมตัวนี้ครับ เป็นโปรแกรมพิสูจน์เอกลักษณ์ทางยานะครับตรงนี้เราใช้ชื่อว่า Medilet ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ปี 2547 นะครับสมัยตัวเองเป็นนักศึกษาเภสัชศาสตร์อยู่นะครับก็ทางท่านรองอธิการเนตินะครับตอนนั้นท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการนี้นะครับท่านก็มีแนวคิดว่าอยากจะมีการรวบรวมฐานข้อมูลของทางกายภาพของเม็ดยาเหล่านี้ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ในปี 47 มันก็จะมีฐานข้อมูลบางส่วนและที่มี provide นะครับที่มีการให้อยู่ในใช้งานนะครับในอินเทอร์เน็ตแต่ในลักษณะของยังมีข้อจำกัดเกี่ยวว่าฐานข้อมูลพวกนี้จะรวมข้อมูลเกี่ยวกับพวกยาที่เป็นยาต้นแบบจากต่างประเทศเยอะแต่ในขณะความเป็นจริงที่เรามีการใช้งานในประเทศไทยครับก็คือเริ่มจะมียาที่ผลิตในประเทศไทยมาซึ่งตรงนี้นะครับในลักษณะของจำนวนของยาเม็ดตรงนี้ในฐานข้อมูลยังมีข้อมูลน้อยดังนั้นจึงเป็นที่มาของโครงการว่าทำไมเราถึงทำตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมาMedilet เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่ครับแต่เรายังไม่มีชื่อ นะครับเราก็คิดในใจเอ๊ะเราจะตั้งชื่อโปรแกรมนี้ว่าอย่างไรดีให้มัน มีความหมายที่ดีแล้วก็สื่อถึงไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ที่เราคิดนะครับ ก็เลยคิดถึงคำว่า med มาก่อนนะครับที่มันเป็นเกี่ยวกับด้านการแพทย์นะครับเกี่ยวกับพวกยาทางการแพทย์พวกนี้ครับก็เลยเปิดไปว่าเอ๊ะจะเอา med อะไรดีอะไรเงี้ยครับเปิดไปเปิดมาครับก็ไปเจอคำว่า Medilet ที่คุณสอเศรษฐบุตรท่านแปลไว้นะครับมันแปลว่ายาเม็ดเล็กๆซึ่งตรงนี้ที่มาที่ไปเนี่ยเขาบอกว่า med เนี่ยมันแปลว่าทางยานะครับทางการแพทย์นะครับรวมกับคำว่า islet ที่แปลว่าเกาะเล็กๆกลุ่มเล็กๆอะไรฮะพอรวมกันเป็น Medilet เนี่ยฮะมันก็เลยแปลว่าเป็นยาเม็ดเล็กๆอะไรพวกนี้ครับพอได้ชื่อตรงนี้มาก็รู้สึกว่ามันเป็นชื่อที่เราค่อนข้างฟังแล้วชื่นชอบครับก็เลยนำมาใช้เป็นชื่อโปรแกรมนะครับตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่เราตั้งขึ้นมาซึ่งตัวนี้ครับฟีเจอร์ตรงนี้นะครับการพิมพ์ข้อความเนี่ยสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยาเม็ดอาจจะเป็นรูปลักษณ์ทางกายภาพสมมติตรงนี้มันมี list ที่ผมเคยทดสอบนะครับผมใช้คำว่าแคปซูลสีแดงตรงนี้นะครับเวลาเรา input เข้าไปเนี่ยระบบก็ต้องไปตัดคำแล้วว่าแคปซูลหมายถึงอะไรสีแดงคืออะไรถ้าเจอคำสำคัญทั้งสองอันปุ๊บก็จะส่งผลการค้นหามาให้อย่างนี้ครับหลังจากค้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเลือกเลยว่าเป็นยาเม็ดแคปซูลที่มีสีแดงเป็นองค์ประกอบมันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติอันนี้ก็เป็นลักษณะทางกายภาพทั่วไปแต่ทีนี้มันจะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าที่เรามองว่าไอ้ฟีเจอร์ Smart Search ตรงนี้มันสามารถใช้กับ ประชาชนทั่วไป ตรงที่ว่าเวลาคนทั่วไปมาซื้อยาฮะเขาก็มาด้วยคำว่าอ่ะขอพาราขอคอเฟพวกนี้ครับเป็นยาพื้นบ้านทั่วไปนะครับซึ่งประชาชนก็พิมพ์แค่นี้จริงๆนะครับดังนั้นสอนให้เครื่องจักรเขารู้ว่าถ้าพาราเนี่ยมันน่าจะหมายถึงพาราเซตามอลหากเราสอนตรงนี้ให้คอมพิวเตอร์ เวลาที่ใครพิมพ์คำว่าพาราเข้ามาคอมพิวเตอร์ก็จะรู้จักว่าพาราคือพาราเซตามอลครับในส่วนเดิมของโปรแกรม Medilate นะครับก็มีการถูกอ้างอิงนะครับในการเป็น แหล่งข้อมูลข้อมูลหนึ่งสำหรับการค้นหาไอตัวผลิตภัณฑ์ยาเม็ดนะครับในของประเทศไทยได้ แต่ทั้งนี้ครับในการเพิ่มฟีเจอร์ที่เรามีการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการพิมพ์ข้อความนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานนะครับให้สามารถพิมพ์ข้อความในการกรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงว่าในกรณีที่ค้นหานะครับแล้วพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนี่ยมันก็จะช่วยพัฒนาประสิทธิภาพนะครับให้ในการค้นหาให้มันสามารถค้นหาได้ถูกต้องมากขึ้น ซึ่งไอตัวโปรแกรม Medilate นะครับหากไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างจะเห็นเลยว่ามีจำนวนผู้ใช้งานที่เข้ามาใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมานะครับรวมถึงในจำนวนผู้ใช้งานใหม่นะครับที่เรามีการสำรวจนะครับว่ามีจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผม ครับสำหรับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับ การได้รับรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลครั้งนี้ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับทางคณะกรรมการนะครับผู้คัดเลือกผลงานผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ทางคณะนะครับที่มีได้ให้โอกาสผมในการนำเสนอผลงานไปยังทางมหาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทาง ของผมเองก็เป็นลูกศิษย์นะครับที่ศึกษาอยู่ในของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับจากคณะเภสัชศาสตร์แล้วก็ได้ศึกษาทั้งโททั้งเอกจากมหาวิทยาลัยที่นี่ครับก็ระหว่างทางก็เป็นการเขาเรียกอะไรฮะเราก็ได้ขัดเกลานะครับเกี่ยวแนวคิดการทำงานนะครับฝีมือนะครับหลายๆอย่างนะครับได้เห็นแนวคิดจากท่านอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับเราได้ถึงแม้ว่าผลงานจะได้รับรางวัลนะครับแต่ในส่วนตัวเนี่ยจะมองว่าผลงานเนี่ยยังสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อีกนะครับเราจะไม่คงจะไม่ได้หยุดนะครับที่ตรงแค่นี้นะครับเนื่องจากว่า ลักษณะตัวโปรแกรมหรือนวัตกรรมที่คิดขึ้นมาครับมันอาศัยเทคโนโลยีในปัจจุบัน นะครับที่ช่วยในการทำงานและพัฒนาประสิทธิภาพของการทำงานได้ดีขึ้นนะครับ